สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุกุสุคนเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวรถสิพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศยามเช้า รอบๆเฮือนบ่าวรถนี่แหละพี่น้อง บ่าวรถสิพาไปเบิ่ง บรรยากาศยามเช้าๆ ตื่นนอนกันแล้วบ่พี่น้อง บ่าวรถสิพาไปเบิ่ง ข้าวในนาบ่าวรถพี่น้อง ที่ดำที่หากะดำแล้วแหละ พี่น้องสิพาย่างเลาะ ทุ่งนาเด้อพี่น้องมื้อนี้ สิพา มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆก่อนเด้อ ว่าสิไปไสต่ออีก เบิ่งข้าวนาบ่าวรถที่หากะดำนาแล้ว ทิศหนึ่งพี่น้อง เพื่อสิดำแล้ว นาใกล้บ้านบ่าวรถนี่แหละ อันนี้ก็สิเป็นวัด วัดก็ติดกับเฮือนบ่าวรถเลยพี่น้อง ใกล้ๆเลย นี่สิเป็นเฮือน นี่สิเป็นวัด นี่เล้าข้าวพี่น้อง เล้าใส่ข้าวบ่าวรถ บรรยากาศ ข้าวกำลังสีเขียวพี่น้อง หากระดำแล้ว เมื่อวานนี้ก็ไปหาเห็ด กับบ่าวเป้ ร้านปีใหม่น้องดอน ม่วนม่วนพี่น้อง ก็ได้พอพอแกงพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง ที่บ้านบ่าวรถ ข้าวกำลังสีเขียวเขียว งามงามพี่น้อง มาเบิ่ง หญ้า หญ้าลายพี่น้อง ยังบ่มีเวลา สิมาทาง นี่สิเป็นกำแพงวัด นี่สิเป็นนาบ่าวรถ เบิ่งกันเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่รู้สิไปไสอีกพี่น้อง คันสิไปไสก็สิอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนเช้าๆก็สิมาถ่ายบรรยากาศ ให้เบิ่งก่อน ว่าเป็นจั่งใดที่บ้านบ่าวรถ สิเป็นวัดห้องน้ำพี่น้อง แต่เก่าบ่าวรถก็ลงมาลิ้นแต่อยู่วัดพี่น้อง เป็นเด็กวัดแต่เก่า กินข้าวอยู่วัดพี่น้อง เคยกินข้าวอยู่วัดนอนอยู่วัด เพิ่นบ่รถใกล้วัดเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้สู่ลงแล้วพี่น้อง ใหญ่เลย แต่เก่ายังน้อยก็อาจสิลงดุอยู่ดอก ว้าพี่น้องข้าวเพิ่นเขียวเลย ข้าวนี่ก็ สิเป็นข้าว นาของนาบ่าวรถพี่น้อง นาปู่บ่าวรถเอง ติด ติดคานี่แหละพี่น้อง ไร่นี่ก็สิเป็นไร่นาของบ่าวรถ แต่คานี่ลงไปนี่ ภาคนี้ลงไป นาเพิ่นพี่น้อง นาปู่บ่าวรถ นาเพิ่นแล้วก่อน ข้าวเพิ่นอาจสิเขียวก่อน แต่นาบ่าวรถแล้วนำหลัง จักหน่อยสิพาไปเบิ่งไร่ใหญ่โตที่ดำแล้ว อ้า แดดกำลังออกพี่น้อง บ้าแดด แดดเบิ่งพี่น้อง แดด หลายคนก็ว่าเฮือน เฮือนใหม่นี่งามงามอยู่บ่พี่น้อง เฮือนใหม่หลังนี้งาม บ่าวเบ้เพิ่นก็ว่างามงาม เฮือนนี้อาจ เฮือนนี้เป็นเฮือนพี่สาวของบ่าวรถเองพี่น้อง เป็นเฮือนเอื้อยของบ่าวรถ ทางพุ่นก็เป็นหมู่บ้านพี่น้อง แต่เฮือนของบ่าวรถนี่อยู่นอกบ้านพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ทางพุ่นสิเป็นหมู่บ้านเด้อพี่น้อง นี่แหละแคมห้วยพี่น้อง อันนี้สิเป็นห้วย เขาเจ้าใส่ตวงพี่น้อง เขาใส่ตวงเอาปลา ว้า แดดกำลังออก วิวงามเนาะ วิวงามเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ต้นไม้ใหญ่ อันนี้ก็สิเป็นไร่ที่บ่าวเป้ดำพี่น้อง บ่าวเป้กับบ่าวรถดำสองคน แดดกำลังออกพี่น้อง ก่อนสิไปหาอยู่หากินก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ แดดกำลังออก ว่ารถก็แล้วนาก็ดีใจพี่น้อง ดีใจที่ เอฟ ซี เพิ่นให้กำลังใจบ่าวรถจนแล้วดำนาพี่น้อง มีแต่คนให้กำลังใจ บ่าวรถก็ดีใจพี่น้อง บ่ฮู้สิเว้าแนวใด ก็ขอขอบใจเด้อที่ให้กำลังใจบ่าวรถ เพื่อสิเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ก็เข้าไปติดตามบ่าวรถให้กำลังใจบ่าวรถ เด้อพี่น้อง นี่แหละชีวิตชาวนาพี่น้อง คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เราเกิดเป็นลูกชาวนาเราก็ต้องเฮ็ดนา อยู่กับไร่กับนาพี่น้อง แต่เราก็มีความสุข ที่ได้อยู่แบบนี้พี่น้อง เราก็ภูมิใจที่เราได้เกิดมาพี่น้อง ว้าวพี่น้อง บรรยากาศ นี่แหละบ่อนอ้ายดูดน้ำใส่นา บ่อนที่อ้ายเพิ่นดูดน้ำใส่นา สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง นาไร่ใหญ่เด้อ ต้นมะขามบ่าวรถ อันนี้เป็นต้นมะม่วง ฮอดแล้วพี่น้อง นาไร่ใหญ่บ่าวรถ ที่ดำแล้ว หวานซื่นนี่แหละพี่น้อง หาก็แล้วได้สองมื้อ ป๊า มาวันนี้บ่าวรถกะสิขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละ หลังจากการรีวิวแล้วบ่าวรถกะสิไปหากินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้อง ก็ขอฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้บ่าวรถแหน่เด้อ เข้าไปเบิ่งคลิปบ่าวรถ กดติดตามให้บ่าวรถเพื่อถึงหนึ่งพันไวๆเด้อพี่น้อง มาฮอดนี้บ่าวรถสิขอฝากไว้ส่ำนี้ สบายดี บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ